สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายออสามสลึงจ้า มื้อนี้ตอนนี้ยายออกะ โอ้ ทรงยุ่งๆ ยากๆ หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง บัดนี้ ช่วงนี้เป็นกำลังรออันแฟนไปเอาอันนามบัตรนะคะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าการหน้างานเนาะ ก็คือจั่งว่าน่ะค่ะ คันผู้ใดเป็น FC ยายออก็สิรู้ว่ายายออนี่ทำอาชีพหลักก็คือเป็นเซลล์ขายพวกหลังคาเมทัลชีท ขายเหล็ก ขายอุปกรณ์สร้างบ้านนะคะพี่น้องคะ มีครบครันทุกอย่าง บาดทีนี้มันเป็นช่วงหน้าที่คนกำลังแบบออกพรรษา คนเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือน ก็เลยต้องออกไปพบปะลูกค้าแหน่ ไปส่งของลูกค้าแหน่ ไปดีลงาน ไปรายงานให้ลูกค้าอิหยังต่างๆ หลายๆ ซึ่งมื้อนี้งานกะค่อนข้างที่จะหลายแหน่ กับมีให้แนวให้เฮ็ดหลายแหน่ พ่องสิไปเสนอคุยงาน เสนอราคาคุยกัน ตกลงราคากัน พ่องสิไปส่งงานนะคะพี่น้อง แล้วก็ได้เดินทางไกลพร้อมนะคะ ก็เลยมื้อนี้บ่ค่อยสิมีเวลาเฮ็ดคลิปปานใดค่ะพี่น้อง ก็สิลงคลิปแบบพื้นๆ ส่งการบ้านพ่อใหญ่มากไปก่อน ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้แยงเนาะค่ะพี่น้อง ให้พ่อใหญ่มากได้เห็นว่าเฮาก็ส่งงานเรื่อยๆ อยู่ คันมื้อว่างก็สิได้เฮ็ดคอนเทนต์แบบเต็มที่แหน่จักหน่อย มื้อบ่ว่างก็สิลงอิหยังก็สิลงไปก่อนนี่แหละค่ะพี่น้อง ลงไปอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าถ้าวันไหนที่เราหยุดแล้วเราไม่ลงคลิป <laughs> ช่องเฮาสิสรวนทันทีพี่น้องค่ะ มันสิเอนเกจเมนต์หรือว่าอิหยังต่างๆ ยอดไลค์ยอดวิวอิหยังมันสิตก อิหยังมันต่างๆ แล้วกะการที่ว่า ถ้าถามถึงว่าถ้าคุณไม่ลงคลิปทุกวันน่ะ การผ่านการสร้างรายได้คุณน่ะ มันยากแน่นอน แล้วก็มันจะเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่อะไรใดๆ อย่าสะคิดว่า มื้อนี้เมื่อยพักก่อนเด้อ 2 มื้อ 3 มื้อ หากเจ้าพักเป็น 2 มื้อ 3 มื้อ หรือแฮ่งเป็นอาทิตย์เป็นเดือน นั่นก็คือแปลว่าเจ้าสิต้องเริ่มใหม่หมดทุกอย่างคือเก่าพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้น อย่างน้อยๆ แม่นว่าขี้คร้านน่ะ พี่น้องหยิบโทรศัพท์จับขึ้นมา ถ่ายหยังไปก่อนก็ถ่ายค่ะพี่น้อง ถ่ายหยังไปก่อนก็ถ่ายไปก่อนเลย หรือสิเว้าหยังเรื่องหยังไปก่อนก็เว้า แล้วก็ให้ลงคลิป คำว่าลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ป๊าด เสียงท้องฮ้อง คำว่าลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ลงคลิปตลอดของยายออนี่ก็คือทุกมื้อ ทุกมื้ออีหลี บ่มีลา บ่ว่าสิแบบเจ็บป่วย เป็นไข้หรืออิหยังต่างๆ ใดๆ ยายออก็ต้องคลานมาเว้าคลิป คลานมาลงคลิป หาคลิปมาลง บ่ว่ายายออนี่บ่มีคลิปเก่าที่สต็อกไว้เลยเด้พี่น้อง ถ่ายสดๆ แต่ละมื้อแต่ละมื้อ ก็มีสต็อกไว้แค่อาจสิถ่ายยามคะแลง แล้วก็มาถ้ามาลงยามมื้อเช้า อิหยังประมาณนี้ ส่ำนี้ซื่อๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ มันจั่งเฮ็ดให้แบบว่า ถือว่าจะสำหรับตัวยายออก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วนะคะ ผ่านเรียวแล้วนะคะ ในเพจยายออสามสลึงเนี่ย ผ่านเรียวก่อนช่องอันเฟซบุ๊กหลักอีกที่เปิดโหมดมืออาชีพค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วที่เป็นที่น่าพอใจแล้ว ต่อไปก็แค่มีหน้าที่เฮ็ดคอนเทนต์แล้วก็ลงคลิป เพื่อที่จะ แล้วก็มาเบิ่งกันว่ามื้อใด AI สิดัน มื้อใดคนสิมามักคลิปเฮา แล้วก็ดันให้มันแตกหลายแสนหลายล้าน ให้มันได้ยอดวิว แตกแสนแตกล้านไปแล้วก็ต้องมาเบิ่งอีกว่าคลิปของเจ้าสิเข้าเกณฑ์ สำหรับเขาที่จะจ่ายเงินเจ้าบ่ อีกเด้ พุ้นเด้ ไปอีกพุ้นเด้ค่ะพี่น้อง มันหลายสเต็ป แต่สำหรับตัวยายออเองก็ภูมิใจในตัวเองแล้วว่า เฮาเฮ็ดได้มาได้ถึงขั้นนี้แล้ว เฮาก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ชนะ บ่ได้ชนะอิหยัง ชนะตัวเองได้แล้วว่า กูเฮ็ดได้แล้ว กูผ่านแบบเกือบทุกอย่างแล้ว อิหยังซี้แหมค่ะพี่น้อง ก็ดีใจนำเจ้าของแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อยายออเด้อค่ะ คันลงคลิปอิหยังแบบว่าแบบแนวทางเก่าๆ บ่ว่าสิเป็นการย่างตลาด การกินข้าว การถ่ายคลิปบนรถอิหยังซี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายออต้องใช้ชีวิต ส่วนมากสิใช้ชีวิตแต่บนรถค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเดินทางตลอดนะคะ งานที่ต้องเดินทางไปพบปะกับลูกค้าต่างๆ หลายหม่องหลายบ่อนเนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ